Oh, hello, Papa.
So sweet like a lemonade. Took time making you the minute maid. We can do something new, let me innovate. We can take it slow like we in a rain. So sweet like a lemonade. Took time making you the minute maid. We can do something new, let me innovate. Take it slow like we in a rain. Thought I could run away. I can run away. Your smile made me wanna stay. Come with me, we can make a way. We can make a way. Give me time, let me demonstrate. Let me demonstrate. Want you over, want you closer.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะคริงนะคะวู้กลับมาอีกคลิปเหนือนะคะ วันนี้เราเปลี่ยน setup get ready มาตรงนี้นะคะ เพราะว่าโต๊ะเละมากในห้อง <laughs> ช่วงนี้ของเยอะมากเพื่อน เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเรียนด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้น่าจะเป็นวันที่แบบแน่นมากๆ เพราะว่าเรามีเรียนเช้าเย็น2วิชาเลย ทุกอาทิตย์เราจะมีวันหนึ่งที่แบบเป็น active life สุดๆ คือแบบยุ่งมากๆ ก็จะเป็นวันนี้นะคะ ซึ่งตารางมันจะแบบ กิจกรรมเยอะนิดหนึ่ง แต่เดี๋ยวก่อนออกเราจะสกินแคร์ด้วยกันแดดก่อนนะคะ คือเราจะถามทุกคนว่าแบบเคยเห็นรูปนั้นไหมในอินเทอร์เน็ตเราเคยเจอรูปหนึ่งซึ่งมันเป็นแบบเหมือน experiment มาว่าคือแบบเปรียบเทียบฝาแฝดที่คนนึงทากันแดดกับคนนึงไม่ทากันแดดใช่ป่ะแล้วผิวมันแบบคนละเรื่องเลยทุกคนคิมจะบอกว่าตั้งแต่คิมเห็นรูปนั้นคือคิมทากันแดดทุกวัน แต่งหน้ายังไม่ทุกวันนะคะ แต่กันแดดทุกวันแน่นอน วันนี้คิมก็จะไม่แต่งหน้าเพราะว่าคิมรีบ แต่ว่ากันแดดคือทาแน่นอนนะคะ ตัวที่คิมใช้ประจำจะเป็นตัวนี้นะคะ La Roche-Posay Anthelios UVMune 400 ตามที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือพกใส่กระเป๋าประจำด้วย เหตุผลที่ครีมใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ปกป้องจาก UV ได้ครอบคลุมที่สุด ซึ่งแตกต่างจากกันแดดอื่นๆ เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า Mexoryl 400 ซึ่งปกป้องจาก UV ครบทั้ง 4 รวมถึง UVB Short UVA Long UVA และ Ultra Long UVA นะ เคยได้ยินมาก่อนไหม คือตัว Ultra Long UVA เป็นตัวที่ทำลายผิวได้ลึกที่สุด ซึ่งมีมากถึง 30% ของ UV ที่ทำลายผิว และกันแดด La Roche เป็นตัวเดียวที่ปกป้องได้ ใช้กันแดดที่ดีและถูกต้องก็ลดปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำ จุดด่างดำ ฝ้าแดดและริ้วรอยได้ ตัวนี้คือเนื้อสัมผัสดีมากๆนะคะทุกคนเราชอบที่เป็นแบบ invisible fluid ซึ่งบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะไม่เป็นคราบแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อด้วย และคือช่วงนี้ครีมฝ่าฝนนั่งวินประจำเลย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆนะคะ ส่วนครีมเองก็มีผิวผสมที่ทั้งแห้งทั้งมันนะคะ และตัวนี้คือเขามีที่เหมาะกับผิวทั้งแห้งมันแล้วก็ผสม อันนี้ก็หาซื้อได้ที่ Boots Watsons Eveandboy Shopee Lazada ร้านขายยาและโรงพยาบาลทั่วไป สูตร Fluid and Oil Fluid จะราคา 1,450 และสูตร Dry Touch and Hydrating Cream จะ 1,450 เช่นกัน เป็นตัวที่ครีมแนะนำมากๆเลยนะคะ และตามที่ทุกคนรู้เราก็ใช้สกินแคร์ของ La Roche-Posay ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้ว อันนี้ติดตัวไปทุกที่จริงๆ แล้วก็พกไปมอด้วยนะคะ แต่วันนี้พร้อมแล้วทุกคนแป๊บหนึ่งอย่างหนึ่งผูกผมกันขึ้นวินนะคะ ต้องมัดผมก่อนเสมอ Now I'm ready. Let's go. ตอนนี้เรากำลังจะออกนะคะ วันนี้เรามี presentation เราก็เลยจะไป stand by เจอเพื่อนๆก่อน อันนี้เรามาถึงก่อนเพื่อมาซ้อม pre กับเพื่อนก่อนนะคะ อันนี้อาจารย์เขาแบ่งออกมาเป็นสองส่วน ครึ่งแรกเข้าไป present อยู่เราเป็นครึ่งสอง Thailand is one of the most popular tourists. We also were able to obtain some insightful findings with
Looking up and down around your body, liking what I'm seeing,
First of all, the most obvious answer is
liking what I'm seeing, babe.
like
Present เสร็จแล้ว เย้รู้สึกยังไงคะ รู้สึก ดี <laughs> ทำไมมันเว้นช่วงนานจังวะ ตอนนี้เราจะไปซูชิโร่เพราะวันนี้คลาสเลิกเร็วมาก วันนี้เลิก 10:30พอ present เสร็จก็ไปได้เลย ก็เลยซูชิโร่ห้องสมุด econ Hello เย้อีกแล้วอ่ะ <laughs> คือจาก vlog เก่ามาชิยังไม่หายเบียว <laughs> มาถึง vlog นี้ ตอนนี้จะไปซูชิโร่นะคะ
ซูชิโร่
อันนี้คือผู้ที่กลับมาจากญี่ปุ่นล่าสุด เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะอ้วก
ออกมาเป็นปลาทั้งตัว
อ้วกออกมาเป็นปลา
ไม่ใช่ปลาธรรมดาทะเลทั้งทะเลอยู่ในท้องก็เลย
ขึ้นรถป๊อปไม่เป็นนะบอกว่าตั้งแต่มาคือเวลาขึ้นคือตามคนอื่นตลอดอุ๊ยน่ารักจัง
Trick or treat Trick or treat ต้องตอบว่า trick or treat ป่ะ
Treat because you are my treat.
ขึ้นเพลง
ฟินการหม่ำเลยนะคะ
กระโดดกระคอ กระโดดกระคอโอ้
หมาป่าเดียวดายหมาป่าเดียวดาย
ทุกอย่างที่แบบวันนั้นกินไปเยอะมากกินไปโอ้ยสเปนไป1,000ว้าเอาจะกลายร่างเป็นฟ้าเดียวดาย
กูจะตามมาดู
คนระวังตัวไว้
ทีมกระโดดกระคอ
คิมระวังคน unsubscribe
ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ
มันสุดมากเลย
มันแบบอู้หู
มึงคือแบบพูดไม่ทันจบอ่ะ ยังพูด
เขินเกาะโซฟา
ตอนนี้จะไป get sweet treat ต้องกินขนมต่อก่อนกลับไปเรียน จะไปรถซินดี้ yeah personal driver of the day แดดแรงจุง แดดแรงมาก oh my god จะบอกว่าแต่แดดแรงอย่างนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าวันนี้ผมทาครีมกันแดด วันนี้ทาครีมกันแดดแล้วรถโทเชมาไม่ต้องกลัวแดดนะคะทุกคน รถซินดี้รองรับคนได้กี่คนนะ ปกติแล้ววันนี้เราจะมาพิสูจน์กันด้วย 6 คน
ใช่ไหมกิน
อู้อู้
คนอื่นเขาจะนึกว่าเราทำอะไร
ได้ปะเดี๋ยวเอากระเป๋ามาวางทับไว้ดิ
ต้องขึ้นหน้าปะ
เหลือปิดอย่างเดียว
ของซินดี้อันไหน
โอ้โหชิวชิว
ตามันยังไหลออกมา
เรา peaceful ได้ขนาดนี้แล้วอะ แต่เราไม่ต้องลงเราร้องให้จบเพลง
ก็ขอจบเพลงก่อนเนาะ
จริง
ภาพเธอที่ไรน้ำตามันยัง
ว้าวว้าวไปกัน ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะคะ รอ Grab อยู่ คุณพ่อคุณแม่จองร้านแบบที่เป็นร้านดังๆ เนื้อหมู something ที่เซ็นทรัลเวิลด์ไว้ เดี๋ยวทุกคนเห็นน่าจะดูออกว่าคืออะไรจาก TikTok ทุกคนเขาบอกว่าข้าวน่ากินมาก เห็นเมล็ดข้าวเห็นความ sparkle ของข้าวไหมอะทาดา น่ากิน อันนี้เป็นฮาบิบี้ดูไบช็อกโกแลตทางโอสกูบรานี่ส่งมาให้แอบหม่ำไปแล้ว เพราะว่าเราถ่ายรีวิวนะคะ แต่วันนี้เราจะมากินต่อและรีวิวให้ทุกคนดูด้วยดูไบช็อกโกแลต Horlicks ช็อกโกแลตดูไบ dark choc ทุกคนน่าจะรู้ว่ามันเป็นกระแสสุดๆเลยใน TikTok เราเองก็รีวิวไปแล้ว เรารีวิววันนี้เลย ถ้าเกิดใครอยากดู reaction ตอนที่เรากินครั้งแรกนะ ไปติดตาม TikTok @prim.lk คนรู้ feel ที่เป็นแบบเวลาที่แบบแม่เตรียมผลไม้ไว้ให้ลูกปะแล้วก็แบบเวลาเลิกเรียนเสร็จแล้วแบบแม่จะมีขนมหรือ snack หรืออะไรประมาณนี้มาให้อะคือเรารู้สึกเหมือนเรากำลังทำอย่างนั้นให้ตัวเองอยู่เลยเว้ย <laughs> ไม่ได้แม่เป็นคนทำให้นะคะทำให้ตัวเองค่ะ กลับมามุมเดิมกับที่เริ่มแบบเช้าของวันนี้เลยทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ wind down แล้วก็พักกันนะคะ หลังจากที่เราแบบ มาทั้งวันก็คือเอาจริงก็แอบเหนื่อยแต่ว่าสนุกมากวันนี้ <laughs> ตามที่ทุกคนเห็นคือบันเทิงมากนะคะ รู้สึกว่าก็มีคอนเทนต์ทุกวันเลยเอาจริงๆบางวันที่ครีมไม่ได้ vlog อย่างงี้ใช่ปะคอนเทนต์มันเกิดขึ้นเยอะมากทุกคนเราเสียดายมากเลยที่เราไม่ได้ vlog แบบทุกวันแต่เอาจริงๆคือแบบถ้าได้ vlog ทุกวันเราก็จะ vlog ทุกวัน แต่บางทีมันไม่ได้ไงทุกคนมันไม่สะดวกแต่เอาจริงวันนี้กิจกรรมเยอะแต่ว่าหน้าไม่มันเลยนะคะทุกคนเห็นไหม ผิวสู้มากมันไม่ใช่ผิวหรอกคือ <laughs> มีLa Roche-Posay ช่วยแหละ บางวันคือคอนเทนต์แบบฉ่ำมากทุกคนแล้วเราแบบไม่ได้ vlog เราก็เสียดายแต่ว่า อันนี้เรามีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะเก็บ moment เล็กๆมาให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดแบบเอากล้องจ่อทุกอย่างเราจะไม่ได้ enjoy the moment เนี่ยทุกคน แปรงฟัน fun fact นะคะ fun fact fun stop <laughs> fun fact นะคะ คือไอ้นี้ไม่รู้ว่าทุกคนรู้ไหมนะ แต่ว่าเราเคยไปหาdentist ใช่ปะแล้วคือเขาบอกว่าจริงๆการใช้ไหมขัดฟันอ่ะต้องเกิดขึ้นก่อนแปรงฟัน ก็คือแบบการที่เราใช้ไหมขัดฟันก่อนใช่ป่ะมันคือเอาแบบเศษออกมาก่อนแล้วเสร็จแล้วพอเราแปรงมันก็จะแบบ extra clean ตั้งแต่ตอนนั้นเรารู้ขึ้นมาแล้วก็ขัดฟันก่อน แต่เซนเซอร์ไม่ให้ดูนะคะ จะบอกว่าระหว่างที่เราถ่ายคลิปนี้อยู่อะคือเรากำลังจะเข้าช่วงสอบอีกแล้ว คือทุกคนเห็นคอนเทนต์สอบเราเยอะมากอะแบบ ลงสอบ midterm ลงสอบ final สอบนู่นสอบนี่ คือมันเยอะมาก จุฬาสอบเยอะมากจริงนะคะทุกคน คือ ไม่รู้แบบที่อื่นอาจจะปกติก็ได้ตอนนั้นเพื่อนๆเราบางคนก็บอกว่าปกติในมัธยมก็สอบประมาณนี้ แต่ว่าของเราไม่ได้สอบประมาณนี้ แล้วก็สอบแบบ midterm แล้วก็1เดือนแล้วก็ final ปิดเทอมน้อยด้วย แต่ว่าก็โอเคแหละแบบปรับตัวเยอะอยู่ตอนแรกๆ แต่ว่าเอ้ยก็ชินขึ้นแล้วค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคน I am fresh เดี๋ยวอันนี้เราจะนั่งอ่านหนังสือนะคะ เพราะว่าเราใกล้สอบแล้ว เราก็เลยจะมานั่ง grind นิดนึงนะคะ ค่อนข้างมีอะไรที่ต้องอ่านเยอะพอสมควรเลย เอาจริงๆ เรา แอบเครียดนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะนั่งทำยาวๆนะคะ น่าจะพยายาม log in แบบจนดึกๆเลย โอเคทุกคนเราอ่านหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะ wind down แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูละคร เย้ <laughs> ก็จะบอกว่าวันนี้รู้สึกว่าเป็นวันหนึ่งที่ active มากๆ แล้วก็ออกไปทำหลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะสู้แดดสยามหรือว่านั่งเรียนในห้องนะคะ แต่คิมอยากจะบอกว่าด้วย La Roche-Posay Anthelios UVMune 400 ก็สบายใจว่าผิวถูกปกป้องทั้งวันนะคะ คิมรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ครอบคลุมเรื่องปัญหาที่ต้องกังวล เกี่ยวกับการสู้แดดได้ครบถ้วนสุดๆ และมีสรรพคุณที่ยังหาในกันแดดตัวอื่นๆ ไม่ได้ในปัจจุบัน ก็อย่าลืมนะคะ ตอนนี้หาซื้อได้ที่ Boots Watson Eveandboy Shopee Lazada ร้านขายยาและโรงพยาบาลทั่วไป สูตร Invisible Fluid and Oil Control Fluid ราคา 1,450 และสูตร Dry Touch and Hydrating Cream ก็ราคา 1,450 นะคะ Go to มากๆ จริง ๆ ก็คืนนี้ขอไป Good night ก่อนนะคะ ทุกคนเหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆ ไม่อยากจะคิดถึงแบบงานอื่นๆที่ต้องทำอาทิตย์นี้คือโปรเจกต์เราส่งเยอะมาก แล้วเราก็มีสอบแล้วก็มีแบบอ๋อแต่ว่ามันก็เป็นแบบมัน make sense แหละเพราะมันเป็นการแบบปิดปีใช่ไหมปกติ December มันก็จะเป็นงานที่แบบ overload สุดๆแล้วสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เย้ เป็นการปิดคลิปที่สบายมาก ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะคะ แล้วคอมเมนต์มาว่าอยากเห็นคลิปอะไรอีก หรือว่ามีอะไรจะบอกคลิปก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะคลิปไปพักแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย